นี่น้ำตาลทรายแดงนะครับใส่ไป1ถ้วยก่อนนะครับ ก็เกือบครึ่งโลเหมือนกันนะครับ น้ำตาลละลายหมดแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่ ตัว ลูกตาลกันเลยนะครับ ใส่ไปเลยครับ ไปครับ หวานๆหอมๆเย็นๆนี้นะครับ คลายร้อนได้ดีนะครับ ครับสวัสดีครับพบกับพ่อครัวบอมอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราทำของคาวกันมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราทำของหวานกันดูบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะทำลูกตาลลอยแก้วนะครับ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงออกมาหวานขนาดไหนนะครับมาดูวิธีทำและวัตถุดิบนะครับว่าเราจะมีอะไรกันบ้างนะครับตามมาครับ ครับลูกตาลลอยแก้วนะครับก็จะมีนะครับนี่ลูกตาลนะครับเราปอกไว้แล้วนะครับ วิธีการปอกก็ แช่ตู้เย็นไว้นะครับให้ เขาแข็งเลยนะครับแล้วก็มาแช่น้ำนะครับแล้วก็ปอกนะครับก็จะปอกง่ายนะครับใช้มือปอกก็ได้นะฮะ ก็จะมีเป็นใบเตยนะครับแล้วก็น้ำตาลทรายนะครับทำง่ายๆนะครับ ครับเราก็จะมาซอยลูกตาลกันนะครับ ซอยชิ้นเล็กๆก็ได้นะครับ เอาแค่พอดีคำนะฮะ นี่ใช้มีดก็ระวังมือหน่อยนะครับ ถ้ามีถุงรองก็ได้ก็ดีนะครับ มันจะมีน้ำนะฮะ น้ำลูกตาลนะครับ เมนูหวานๆแบบนี้นะครับ หน้าร้อนนะฮะ ทำเป็นลูกตาลลอยแก้วนะครับ ก็ระวังมือกันนิดนึงนะครับอันนี้ใช้ความชำนาญนะฮะ ตัดไปตัดไปเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องรู้น้ำหนัก คมมีดนะครับต้องรู้น้ำหนักคมมีดให้ดีๆนะ อย่าให้บาดมือตัวเองนะครับ ลูกตาลค่อนข้างที่จะอ่อนนะฮะก็ หั่นง่ายนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ครับเราก็เอามากะปริมาณน้ำนะครับ ให้มันพอดี กับลูกตาลนะฮะ ประมาณนี้ก็น่าจะพอดีนะฮะ นี่ครับ ตั้งไฟไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่ใบเตยไปเลยครับเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดเดี๋ยวเรามาใส่น้ำตาลกันนะครับ นะครับพอน้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับเราก็ ใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับวันนี้ใครจะใช้น้ำตาลทรายขาวก็ได้นะครับก็สีก็จะออกมาใสๆนะครับ นี่น้ำตาลทรายแดงนะครับใส่ไป1ถ้วยก่อนนะครับ ก็เกือบครึ่งโลเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่หวานยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาเติมเพิ่มนะครับอันนี้ผม อยากให้ท่านผู้ชมนะครับทำไปชิมไปนะครับ ถ้าไม่หวานยังไงเราก็ เติมเพิ่มได้นะครับใส่แค่นี้ก่อนนะครับ ครับแล้วก็คนนะครับ คนให้น้ำตาลละลายนะครับ กลิ่นหอมของใบเตยก็หอมขึ้นมาเลยนะครับ ครับถ้าน้ำเดือดน้ำตาลเขาก็จะละลายไวนะครับ เห็นไหมครับละลายหมดแล้วแป๊บเดียวเองนะฮะ นี่เราก็มาชิมน้ำนะครับว่า เขาหวานพอหรือยังนะครับ เราก็ ให้ความหวานเผื่อน้ำแข็งที่เราจะต้องใส่ด้วยนะครับ ลูกตาลลอยแก้ววันนี้เดี๋ยวเราจะใส่น้ำแข็งนะฮะ ชิมความหวานนิดนึงนะครับ ยังหวานไม่พอนะครับเดี๋ยวเราเติมเพิ่มอีกนิดนึงฮะ เราก็จะใส่อีกสักหน่อยหนึ่งครับก็ไม่ถึงครึ่งถ้วยนะฮะ เราใส่ความหวานเผื่อน้ำแข็งไว้ด้วยนะครับ ครับพอ น้ำตาลละลายหมดแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่ ตัว ลูกตาลกันเลยนะครับ ครับใส่ไปเลยครับ ก็ลอยขึ้นมาก็กำลังพอดีนะครับ ระหว่างน้ำตาลกับน้ำเชื่อมนะฮะ เดี๋ยวเรารอให้เขาเดือดสักพักนะครับ ครับพอเขาเดือดแล้วครับเขาก็จะมีฟองนะฮะแล้วก็ช้อนฟองเขาออกสักนิดนะครับ ช้อนออกให้หมดเลยนะฮะ ฟองพวกนี้ก็จะเป็นพวกเมือกตาลนะฮะเมือกตาลที่เวลาเราหั่นก็จะติดมือนิดนึงประมาณนี้นะครับ แล้วก็ช้อนออกนะครับ ครับพอตาลเริ่มจะใสๆแบบนี้นะครับเราก็ ปิดไฟปล่อยเขาเย็นได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำแข็งกันนะฮะปล่อยเขาเย็นเลยนะครับ ระหว่างที่เขาเย็นแล้วก็ ช้อนฟองออกด้วยนะครับ ครับใบเตยเราก็ทิ้งไว้งี้นะครับให้เขาหอมๆนะครับ ไม่ต้องเอาออกนะครับ ปล่อยเขาเย็นเลยครับ แต่ถ้าใครอยากจะให้เย็นไวๆนะฮะก็ เอาน้ำใส่กระมังก็ได้นะครับแล้วก็ เอาหม้อลงไปแช่ระวังเรื่องน้ำนะฮะน้ำจะเข้าไปในหม้อนะฮะ ความหวานอาจจะเปลี่ยนไปนะครับ แต่อันนี้ผมไม่ต้องการนะฮะผมต้องการทิ้งไว้นะครับ มาครับเพื่อนๆคราวนี้เราจะมาตักใส่กันนะครับ ตักใส่ถ้วยกันนะครับ พอดีคำเลยนะครับถ้วยขนาดนี้ ครับ กับน้ำตาลทรายแดงนะฮะ หอมๆกันเลยนะครับ กินใบเตยนะฮะ ครับเหมาะสำหรับทาน หลังอาหารกลางวันนะฮะร้อนๆอย่างนี้ก็ต้องดับด้วย ของเย็นๆหวานๆชื่นใจอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เสิร์ฟด้วยน้ำแข็งเล็กน้อยนะครับแข็ง เย็นๆชื่นใจนะครับ ยังไงครับเพื่อนๆหวานๆน้ำหอมแบบนี้นะครับ สักถ้วยไหมครับ อร่อยเลยนะครับ กลิ่นใบเตยหอมๆนะครับ ครับก็เสร็จแล้วนะครับนี่ครับลูกตาลลอยแก้วนะครับ มาชิมกันดูนะครับ หวานๆน้ำหอมเย็นๆนี่นะครับคลายร้อนได้ดีนะครับ ลองทำทานดูนะครับ อร่อยมาก ครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ หอมจริงๆ